สวัสดีครับอยู่กับจิ๊บ แล้วก็อยู่กับน้องกาวันนี้พวกเราจะมาเล่นลูกข่าง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับจิ๊กกะโบนัสแล้วก็อยู่กับพี่ KR นะคะ ช่อง เคอาร์ ครับผม Story ใช่ไหม
ใช่
เด็กๆวันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
เราจะไปเล่นลูกข่าง
เฮ้ยไห
เราไปเล่นลูกข่างกัน
นคุณพี่ขอดูหน่อย อันนี้นะคะมันคือเบเบดนะ ทุกคนมันเรียกว่าเบเบดนะคะ อันนี้คือเบเบดนะ สีแดงนะคะ อันนี้สีแดงของใครครับ สีแดงของพี่ KR นะคะ แล้วก็พี่โบไหนแม่ให้พี่ๆดูหน่อยครับ แล้วก็อันนี้นะคะเบเบดสีฟ้านะคะ ของจิกโบนัสนะทุกคนโอเคนี่ แล้วก็เราจะมีรางอันนี้นะคะรางพลาสติกเนาะเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆนะคะ
และ ฟ้าครับ
ประกอบนะคะ
นี่จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแม่จะช่วย ได้เลยลูกเดี๋ยวแม่จะช่วยเด็กๆนะคะ ประกอบแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเบเบดของโบนัสแล้วก็เบเบดของพี่ KR นะคะ มาสู้กันในสนามรบนะ ทุกคนมารอดูกันว่า เบเบดของใครนะคะ จะแข็งแกร่งทนทานกว่ากันใช่ไหมครับลูก
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วก็ ready
เปิดโก เฮ้ยนี่
พร้อมยัง
วัว
พร้อมกันยังเนี่ย
ดูดิ
ฮะ
ดูดิลูกข่าง
ได้เลยโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเปิดกล่องประกอบตัวเบเบดกันก่อนนะทุกคนนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เด็กๆเขาได้ทำการเปิดเบเบดกันเรียบร้อยแล้วนะพี่โบเอากล่องเบเบดขึ้นมาวางข้างบนลูกไหนของพี่เคอาขอคุณพี่ดูหน่อย
นี่ ครับ นี่ลองเชียร์มา
มา เดี๋ยวคุณพี่จะเอาให้พี่ๆทุกคนดู มันจะมีนี่นะทุกคนอันนี้ตัวชุดนะคะ แล้วก็อันนี้สายชุดนะนี่โอเค อันนี้คือชุดของพี่เคอา
แล้วอันนี้ก็คือลูกข่าง
ไหนคุณพี่เอาให้
แม่
พี่ๆทุกคนดูหน่อย
นี่ไงลูกข่าง
มันเรียกว่าเบเบดครับโอเคครับพี่โบไหนพี่โบของพี่โบขึ้นมาวางบนนี้ก่อนนี่นะคะ
แม่
ทุกคนเบเบดนะคะ ของพี่โบเอ้ยอันนี้ของพี่เคอานะคะโอเค เดี๋ยวเรามารอดูของพี่โบบ้างนะไหนโอเค นี่นะคะ พี่โบเบเบดของพี่โบสีฟ้าสวยมากเลยทุกคน
แต่
นี่โอเคเดี๋ยวแม่จะให้เด็กๆนะคะ
พี่ฟาง
ชุดเบเบดลงตรงนี้กัน และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบเบดของใครนะคะ จะเป็นคนชนะ
แม่
โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ พี่ม่อนนะคะ มาช่วยพี่โบนะคะ เพราะว่าพี่โบนะคะ ชูดไม่เป็นนี่พี่ม่อนใส่เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนนี่นะคะ
พี่บอลมาแล้วเหรอ
นี่โอเคอ่ะพี่ม่อนไปใส่ให้พี่โบนะ ทุกคนเดี๋ยวพี่โบนะเดี๋ยวพี่ม่อนนะคะ จะมาช่วยพี่โบชูดนะคะ เพราะว่าพี่โบนะคะเขายังชูดไม่ค่อยเป็นยังชูดไม่ค่อยเก่งนะ
พี่ฟาง แม่
ว่าไงครับ
แก เคยเล่นชุดมาก่อนทีนึงตอนที่ผมโตอ่ะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ชูให้
โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นพี่ม่อน ให้โบนัสเป็นคนดึงก็ได้ แต่ว่าพี่ม่อนถือตรงสีดำๆไว้ โอเค เดี๋ยวให้พี่เคอาชูดก่อนนะ พี่เคอาพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วก็ ready go shoot ว้าว นี่ พี่เคทำไมไม่ชูดอะลูกของพี่โบนะทุกคนหมุนติ้วเร็วๆเลยนะนี่
โอ้ ชุด
ชูดอุ้ยมาดูกันนะทุกคนว่าของใครจะชนะมาส
พี่โบชนะ
ิ ของพี่โบสีอะไร
สีฟ้า
แต่ว่าสีฟ้ามันลงไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะรอบแรกใครจะเป็นคนชนะ
พี่
เนี่ย
อา
รอบแรกนะคะทุกคนพี่เคอาชนะไปก่อนแล้วนะเพราะว่ามันลงไม่พร้อมกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมารอบที่สองเดี๋ยวพี่ม่อนเดี๋ยวแป๊บนึงพี่โบอย่าเพิ่งดึงครับเดี๋ยวรอแม่เดี๋ยวรอฟังแม่พูดก่อนนะเดี๋ยวรอฟังแม่นับก่อนมาพี่เคไม่เอาใส่ให้พี่ฟังเอาใส่ให้
พี่โบชนะ ครับ
แป๊บนึงนะคะทุกคนนี
พี่มอ่นกล่องชุดก็จะเป็นแบบนี้
ครับผม
คนเล็กเลยคนเล็ก
เดี๋ยวแม่เอาใส่ให้พี่เคอาก่อน
แล้วก็ใหญ่คน
เสียอย่า
โอเครอบเมื่อกี้นะคะพี่เคอาชนะแต่จริงๆอ่ะพี่เคอาต้องเอาลงพร้อมน้องนะลูกรู้ไหมครับ
พี่ อ๋อต้องพูด
พร้อมกัน
อ่ะโอเคพร้อมกันนะ
แม่พี่ฟัง
เดี๋ยวฟังคุณพี่พูดนะถ้าพร้อมแล้วก็
ผมเคยเห็นว่าเขาโชว์อย่างเงี้ยชู
อย่าเพิ่ง โบย
โอ้ยชู
อย่าเร็ว
ready go shoot ว้าย
เอ้าของเฮ้ยดูดิดูดิ
ของจิงกโบนัสหลุดเฟรมเอาใหม่ดึงใหม่พี่โบดึงใหม่ตอนนี้นะของพี่เคียนะคะหมุนติ้วริ้วอยู่คนเดียวเลยนะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวพี่เคียจับใหม่ก่อนนะ โอเค
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ้าว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
พี่โบทำของผม
แปว ทุกคนตอนนี้นะคะหลุดไปเรียบร้อยแล้ว ของพี่เกียร์นะคะไส้แตกไปเรียบร้อยแล้วทุกคนดูสินี่
วาย
ไส้แตกไปเรียบร้อย
เดี๋ยวโบล็อกก่อน
เดี๋ยวให้พี่ม่อนนะคะประกอบให้ใหม่แป๊บหนึ่งโอเคทุกคนรอบนี้นะคะจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะใครชนะคือชนะเลยนะเลยเดี๋ยวทุกคนฟังกติกาแม่ก่อนใครดึงหลุดออกนอกฐานคนนั้นแพ้เลยนะโอเคไหมพี่เคีย
โอเค
โอเคถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวชูดนะคะ Ready
Go
go shoot เอาทุกคนเรามาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะนี่
โอ้ย พี่โบชนะพี่โบชนะพี่อา
เสียแพ้แล้ว
พี่โบชนะ
ใครจะเป็นคน เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เรียบร้อ
เรียบร้อ
ย
ย
ครับเมื่อกี้ครั้งที่หนึ่งพี่อาชนะ คราวนี้พี่โบชนะ
ทุกคนสรุปว่านะคะพี่โบนะคะเป็นฝ่ายชนะนะทุกคนเท่ากับว่าเราเสมอกัน 1-1 โอเคนะเด็กๆไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเนาะโอเคไหม
พี่โบชนะ
โอเคโอเค อ่ะทุกคนบอกทุกคนก่อนค่ะว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะเราขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
บอกว่าบอกแค่
พี่เคครับฝากพี่ๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเคียวด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
บ๊ายบายพี่เกียร์บ๊ายบายด้วยครับ